สวัสดีค่ะ เจอกับคุณครูยะอีกครั้งในวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง วันนี้คุณครูจะพานักเรียนไปรู้จักกับอักษรนำกัน โดยอักษรนำที่คุณครูจะพานักเรียนไปเรียนและรู้จักก็คือ หอนำและอนำ อนำและหอนำเป็นอย่างไรตามคุณครูไปเรียนพร้อมกันเลยนะคะ
เรื่องอักษรนำ สวัสดีค่ะ จากที่น้องๆได้เรียนรู้เรื่องคำควบกล้ำมาแล้วนั้น ยังมีคำที่มีลักษณะคล้ายๆกับคำควบกล้ำอยู่ด้วยนะคะ ซึ่งจะเรียกว่าคำที่มีอักษรนำ คำที่มีอักษรนำมีลักษณะอย่างไรบ้าง เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ ก่อนอื่น พี่ใบตองขอย้อนไปทบทวนความจำเรื่องคำควบกล้ำให้น้องๆก่อนนะคะ คำควบกล้ำจะมีพยัญชนะสองตัว ซึ่งตัวที่นำมาออกเสียงควบได้แก่ พยัญชนะรอเรือ ลอลิง และวอแหวน โดยคำควบกล้ำจะมีพยัญชนะเสียงหลักอยู่ด้านหน้า เช่นคำว่า กลาง มีลอลิง อยู่หลังกอไก่ และออกเสียงพร้อมๆกัน อ่านว่า กลาง ส่วนอักษรนำจะอยู่ด้านหน้าพยัญชนะเสียงหลัก เช่นคำว่า หลาน ที่มีหอหีบ อยู่หน้าลอลิง และออกเสียงพร้อมกัน อ่านว่า หลาน สรุปได้ว่าคำควบกล้ำกับอักษรนำเหมือนกันตรงที่มีการอ่านออกเสียงพยัญชนะทั้งสองตัวพร้อมๆกันนั่นเองค่ะ ในอักษรนำไม่ใช่ว่าเราจะเอาพยัญชนะตัวใดมานำก็ได้นะคะ เพราะจะมีหอนำและอนำเท่านั้น เราไปดูตัวอย่างกันค่ะ อักษรนำที่มีหอนำนั้น หอไม่สามารถนำพยัญชนะทั้ง สี่สิบสี่ ตัวได้ แต่จะนำพยัญชนะที่อยู่ในกลุ่มอักษรต่ำเดี่ยว ซึ่งได้แก่ งอ ยอ นอ มอ ยอ รอ ลอ และวอค่ะ ท่องจำง่ายๆว่า หอนำต่ำเดี่ยวนั่นเองค่ะ เมื่อนำหอมานำพยัญชนะที่อยู่ในกลุ่มอักษรต่ำเดี่ยวแล้วจะได้เป็นลักษณะที่หอนำได้แก่ หอนำงอ หอนำยอ หอนำนอ หอนำมอ หอนำยอ หอนำรอ หอนำลอ และหอนำวอค่ะ แต่เอ ตัวอย่างอักษรที่มีหอนำจะมีคำอะไรบ้างนะไปเรียนรู้กันเลยค่ะ คำที่มีหอนำงอตัวอย่างเช่นคำว่าหงายซึ่งหมายถึงการพลิกเอาด้านหน้าขึ้นเช่นเดียวกับการนอนหงายของเรานั่นเองค่ะ ต่อมาเป็นคำที่มีหอนำยอตัวอย่างเช่น คำว่าใหญ่หมายถึงโต ใหญ่โต เช่นเดียวกับหัวใจดวงใหญ่ที่พี่ใบตองนำมาฝากน้องๆเลยค่ะ ตัวอย่างคำที่มีหอนำมอคำนี้เป็นคำที่ทุกคนต้องรู้จักเป็นอย่างดีเพราะหากเราเจ็บป่วยเราต้องไปรักษากับบุคคลนี้ใช่แล้วค่ะคำว่าหมอนั่นเอง คำว่าหยุดเป็นคำที่มีหอนำยอเช่นขณะขับรถเมื่อเจอป้ายหยุดเราควรหยุดรถเพื่อเป็นการปฏิบัติตนตามป้ายค่ะ ตัวอย่างของคำที่มีหอนำรอเช่นคำว่าหรูหรา คำว่าหลับหรือการนอนหลับเป็นตัวอย่างของคำที่มีหอนำลอนั่นเองค่ะ สุดท้ายเป็นคำที่มีหอนำวอตัวอย่างเช่นคำว่าแหวนนั่นเองค่ะ ต่อมาเป็นอักษรนำที่มีอนำนะคะแต่จะไม่ซับซ้อนเหมือนอักษรหอนำเพราะว่าอนำนั้นจะนำพยัญชนะแค่ตัวเดียวคือยอและคำที่มีอนำยอนั้นมีเพียงสี่คำซึ่งจำง่ายมากได้แก่ ยา ยู ยางอยาก โดยมีตัวอย่างประโยคดังต่อไปนี้ค่ะ ตัวอย่างประโยคของคำว่า อย่า เช่น กรุณาอย่าส่งเสียงดัง ประโยคนี้น้องๆคงคุ้นชินอย่างแน่นอน เพราะสามารถพบเห็นได้ทั่วไป คำว่า อย่า หมายความว่า ไม่อนุญาต หรือไม่ให้ทำนั่นเองค่ะ ประโยคต่อมาเป็นตัวอย่างของคำว่า อยู่ ได้แก่ ฉันอยู่ในบ้าน คำว่า อยู่ หมายถึง อาศัย หรือดำรงอยู่ในตำแหน่งนั้นๆค่ะ แม่ชอบทำอาหารหลายอย่าง คำว่าอย่าง แปลว่า ประเภท หรือแบบที่แตกต่างกันออกไป สุดท้ายคือคำว่า อยาก ตัวอย่างประโยคที่พี่ใบตองนำมาคือ ฉันอยากไปเที่ยวทะเล ซึ่งคำว่า อยาก แปลว่า ต้องการนั่นเองค่ะ บทเรียนในวันนี้เรามาทบทวนสิ่งที่ได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันอีกครั้งนะคะ อักษรนำมีทั้งหอนำและอนำ โดยที่หอนำจะนำพยัญชนะอักษรต่ำเดี่ยว จำง่ายๆว่า หอนำต่ำเดี่ยว ส่วนอนำก็จะนำเฉพาะพยัญชนะยอยักษ์ตัวเดียว ได้แก่คำว่า ยา อยู่ อย่าง อยาก นั่นเองค่ะ แล้วพบกับพี่ใบตองได้ใหม่ในบทเรียนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณคลิปดีๆจากสำนักงานกระทรวงศึกษาธิการนะคะ เมื่อนักเรียนดูคลิปแล้วต่อไปมาทำแบบฝึกหัดกันโดยแบบฝึกหัดของคุณครูก็คือคำที่มีหอนำ ซึ่งคุณครูจะให้นักเรียนเขียนคำอักษรนำหนึ่งพยางค์ลงในช่องว่าง โดยคำที่คุณครูให้จะเป็นหอนำมอ หอนำนอ หอนำรอ หอนำลอ หอนำยอผู้หญิง หอนำยอยักษ์ หอนำงอ และหอนำวอ ตัวอย่างของคุณครูนะคะ หอนำมอ เช่นคำว่า หมี หมอน เมื่อนักเรียนดูตัวอย่างของคุณครูแล้ว ให้นักเรียนตั้งใจทำ โดยค้นหาคำจากหนังสือภาษาพาทีหรือหนังสือวรรณคดีลำนำก็ได้นะคะ อย่าลืมตั้งใจทำงานให้สะอาดเรียบร้อย และระบายสีสวยงามนะคะ ขอบคุณนะคะโปรด